คัน Gorilla MT เนื้อ blank ลาย X-Cross แบบขั้นบันได ไกด์สีไทเท ด้ามก๊อกเคลือบ รายละเอียดในคลิปครับสวัสดีครับ บริษัทเหยื่อตกปลาตองแปดครับ วันนี้มีชุดตกปลาหน้าดินมานำเสนอหนึ่งชุด เป็นของค่ายหมาป่านะ จะเป็นคัน Gorilla MT คัน Gorilla MT นะครับ จะมีความต่างจากคัน Gorilla รุ่นเดิมอยู่ สองสาม จุดนะครับ อย่างแรกเลยที่เห็นเห็นก็คือเนื้อ blank จะเปลี่ยนเป็นลาย X-Cross แบบขั้นบันได วงไกด์จะเป็นสีไทเท ตัวนี้เป็นสีไทเททุกตัวเลยนะ ยันทิปท็อปเลย ด้ามจะเป็นด้ามก๊อกเคลือบเหมือนกันนะครับ ด้ามก๊อกเคลือบ ตูดคันจะเป็นอลูมิเนียมกลึง แต่งแหวนมาให้ ส่วน receive จะเป็นของหมาป่านะครับ ของหมาป่าก็จะมีโลโก้ของหมาป่านะครับ แล้วก็มี ตาสัญลักษณ์ที่ใส่ไว้กันฟ้าผงฟ้าผ่าอะไรอย่างนี้นะครับ คันจะมีเข้ามาทั้งหมด สี่ ระยะ ก็จะมีขนาด เจ็ด ฟุต ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แปด ฟุต ราคา แปดร้อยสามสิบ บาท เก้า ฟุต ราคา เก้าร้อยสิบ บาท สิบ ฟุต ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับรอกที่เอามาเสนอนะครับ ก็จะเป็นของค่ายหมาป่าเหมือนกัน ตัวนี้ก็หลายๆท่านคงเคยใช้มาแล้วนะครับ อยู่กับนักตกปลามามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ทรงก็ทรงเดิม รูปทรงเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง หลักๆของตัวรอกของหมาป่าก็คือ spool อลูมิเนียม อ่า body จะเป็นกาไฟ knob ไม้ขนาดใหญ่ จับกระชับมือนะครับตัวนี้ แล้วก็เรื่องของกิ่งเสียงที่ค่อนข้างดัง สำหรับหมาป่านี่ก็จะมีตอนนี้จะมีหลายเบอร์นะ ก็จะมีจุดแตกต่างกัน ให้สังเกตก็คือว่าตัว spool สี สีเหลืองๆเนี่ย จะเป็นสามลูกปืน พวกนี้จะเป็นสามลูกปืน ส่วน spool สีขาว สีเงินเนี่ย ก็จะเป็นห้าลูกปืน ยกเว้นตัวเล็ก ตัวเล็กจะเป็นตัวสี่ลูกปืน แล้วก็ตัวที่เพิ่งมาใหม่ก็คือเป็นตัว spool สีเงิน แต่ว่ามีขีดสีน้ำเงิน ตัวนี้จะเป็นหกลูกปืน เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้ มาดูเรื่องราคากัน สำหรับรอกหมาป่านะครับ ก็เดี๋ยวไล่จากเบอร์เล็กไปเบอร์ใหญ่นะ รอกหมาป่าเบอร์เจ็ดสามสาม สามลูกปืนราคาห้าร้อยหกสิบบาท เบอร์เจ็ดสามสี่ สี่ลูกปืนราคาห้าร้อยแปดสิบบาท เบอร์แปดสามสาม อ่า สามลูกปืนราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท แปดสามห้า ห้าลูกปืนราคาหกร้อยสิบบาท แปดสามหก หกลูกปืนราคาหกร้อยหกสิบบาท หนึ่งศูนย์สามสาม สามลูกปืนราคาหกร้อยสิบห้าบาท หนึ่งศูนย์สามห้า ห้าลูกปืนราคาหกร้อยสามสิบห้าบาท และหนึ่งศูนย์สามหก หกลูกปืนราคาหกร้อยแปดสิบบาท ถ้าลูกค้าซื้อสินค้านะครับ ถ้าซื้อชิ้นเดียวจะมีค่าจัดส่งแบบโอนเงินห้าสิบบาท เก็บเงินปลายทาง หนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าลูกค้าซื้อสองชิ้นหรือซื้อเป็นชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันกับคัน คันกับรอก รอกกับรอกอะไรก็แล้วแต่ ตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไปนะครับ โอนเงินเราจัดส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางบวกหนึ่งร้อยบาท ฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีกันอยู่สองเพจนะ ก็เป็น อ่า แปดแปดแปด ขายส่งเหยื่อตกปลาและ F Fishing ส่วนอีกเพจหนึ่งจะเป็นของ Hero Fishing สำหรับ อ่า น้าๆนักตกปลาที่เคยติดตามเพจเก่านะครับ บางเพจของเรา อ่า เข้าไปดูแลอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าโดนแฮ็กนะครับ ก็รบกวนมาติดตามเพจใหม่ แล้วก็ติดตามช่อง YouTube ของเราแล้วกัน ขอบคุณครับ